นะหิสาธุโกโท ความโกรธไม่ดีเลย ณ บัดนี้จะจะได้อธิบายขยายเนื้อความ แห่งกระทู้ธรรม สุภาษิตที่ลิขิตไว้ ณ เบื้องต้น พอเป็นแนวทาง แห่ง การศึกษา และนำไปปฏิบัติ สืบต่อไป เริ่ม ความโกรธไม่ดีเลย เป็น เป็นสิ่งที่ใคร หลายคน ไม่ชอบ ความโกรธ และ โมโหเป็นชีวิตจิตใจ และชอบชกต่อยกับเพื่อนเพื่อน ทำการ ขอโทษที่ โกรธ ที่โกรธ ที่ ที่ที่ด่าเพื่อน หรือ ทะเลาะ กับ คนอื่น จึง ต้อง ค่อยๆคุย กัน และ และอย่า ทะเลาะ กับ คนอื่น ที่ ไม่รู้จัก เขา หรือคน อื่นคนอื่นๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะ เสียใจ เสียหาย เขา อาจจะแจ้งความหรือ โทรหาตำรวจ ที่ชอบหาเรื่อง คนอื่น ต่อ ต่อคนอื่น หรือ ชอบทะเลาะ กับ คนอื่น ความความโกรธมันจะทำให้เราไม่พูดกับเพื่อน เราควรตั้งตั้งสติ ให้
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น ความโกรธมันจะทำให้เราไม่มาโรงเรียน เพราะเรา
ไม่อยากเจอหน้า
ไม่อยากเจอหน้า
เขา
เขา
ความโกรธ
ความโกรธมันจะ
ทำให้เราไม่เล่นกับ
ทำมันจะให้เราไม่เล่นกับเพื่อน ความโกรธมันจะทำให้ให้ให้เครียดตลอดไป ถ้าเราไม่อยาก ถ้าเราไม่ขอโทษเพื่อน
ความโกรธ
ความโกรธมันจะ
ทำให้เรา
ทำให้เรา
โมโห
โมโห
เพื่อน
เพื่อน
ที่เรารัก
ที่เรารัก